นายอำเภอหัวหินเดินหน้าแก้หนี้นอกระบบช่วยเหลือลูกหนี้ค่ะ
ตั้งหวังไว้ทุกประการ
วันที่ สิบห้ากุมภาพันธ์
วันนี้ได้
สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ศูนย์การค้าหัวหินมาร์เก็ตวิลเลจ จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ นายพลกิจพงษ์ไร่สิน นายอำเภอหัวหิน เป็นประธานเปิดตลาดนัดแก้หนี้อำเภอหัวหิน มีหัวหน้าส่วนราชการ หน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน ธนาคารและสถาบันการเงินต่างๆ ตลอดจนข้าราชการและเจ้าหน้าที่จากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องร่วมกิจกรรม เพื่อช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากหนี้นอกระบบให้ได้รับความเป็นธรรม เป็นไปตามกฎหมาย สนองนโยบายของรัฐบาลในการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนให้หลุดพ้นจากปัญหาหนี้นอกระบบ สามารถเข้าถึงอาชีพและเข้าถึงบริการการให้สินเชื่อในระบบ ส่งผลให้ประชาชนมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น นายพลกิจพวงวลัยศิลป์กล่าวว่า จากที่ทางอำเภอหัวหินได้จัดให้มีการลงทะเบียนลูกหนี้ตั้งแต่วันที่
ว่าการอำเภอหรือจะ walk in เข้า ในคราวคราวหน้านะครับ
หนึ่งธันวาคมที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบัน
ซึ่งเราก็น่าจะใช้สถานที่แห่งนี้นะครับ ที่ห้างหัวหินมาร์เก็ตวิลเลจ
มียอดผู้ลงทะเบียนจำนวน สี่ร้อยกว่าราย
ในการ
เราก็ได้ดำเนินการแก้ไขประนีประนอมไกล่เกลี่ยแล้ว ก็จัดหาสถาบันการเงินมาให้โดยตลอด และมียอดที่ได้รับการไกล่เกลี่ยไปแล้วจำนวน สิบหก ราย มูลค่ากว่า สาม ล้านบาท ในวันนี้ทางอำเภอหัวหินได้จัดตลาดนัดแก้หนี้ขึ้น เพื่อที่จะรวมที่เหลือทั้งหมด โดยได้เชิญหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องมาทั้งหมด อาทิสถานีตำรวจภูธรหัวหิน สถานีตำรวจภูธรหนองพลับ คณะกรรมการไกล่เกลี่ย ธนาคารออมสิน ธนาคารธกส ธนาคารไทยพาณิชย์ ธนาคารกรุงไทย เงินติดล้อ เงินชัยโย รวมทั้งผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งหลาย ได้มาช่วยกันปลดหนี้ให้กับลูกหนี้ได้รับความเดือดร้อนจากดอกเบี้ยเกินอัตรา ให้คำแนะนำหาสาเหตุมูลเหตุของการเกิดหนี้และศักยภาพในการใช้หนี้ของลูกหนี้ และถ้าเป็นไปได้แล้วก็จะรวมหนี้ทั้งหลายให้อยู่ในสถาบันการเงินเดียวกัน เพื่อจะได้จ่ายดอกเบี้ยในอัตราที่ถูกต้องตามกฎหมาย ก็จะทำให้ลูกหนี้มีเงินเหลือสำหรับเก็บสะสมและใช้จ่ายในชีวิตประจำวันตลาดนัดแก้หนี้แห่งนี้จัดขึ้นเป็นครั้งแรก และต่อไปเราจะจัดให้มีขึ้นทุกสัปดาห์ เพื่อดูแลพี่น้องประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อน ส่วนกรณีที่มีการทวงหนี้โหดหรือรุนแรง เราก็ได้จัดกำลังส่วนหนึ่งไว้รับแจ้งสำหรับดำเนินการในส่วนที่เกี่ยวข้องไว้แล้ว บรรยากาศในวันนี้ส่วนใหญ่ก็เป็นการพบปะกับสถาบันการเงิน เพื่อแก้ไขปัญหาหนี้ของผู้ที่มาลงทะเบียนประมาณ ห้าสิบ รายแล้วก็จะจัดอย่างนี้ไปเรื่อยๆทุกสัปดาห์จนกว่าจะหมด สำหรับท่านที่อยู่ระหว่างการตัดสินใจ สามารถจะลงทะเบียนด้วยตนเองได้ โดยมาลงทะเบียนได้ที่ศูนย์การค้าหัวหินมาร์เก็ตวิลเลจ หรือที่ว่าการอำเภอหัวหิน หรือว่าจะ walk in เข้ามาในตลาดนัดคราวหน้าก็ได้ที่โซน F ด้านหน้าศูนย์การค้าหัวหินมาร์เก็ตวิลเลจ ท่านสามารถตัดสินใจมาได้เลย เพราะว่าหลายท่านที่เราแก้ปัญหาให้คือ ชีวิตได้พบกับแสงสว่างแล้ว ไม่ต้องมากังวลกับการทำมาหากินและเงินไม่เหลือเมื่อเราประนอมหนี้แล้วเข้าสู่ระบบเรียบร้อยแล้ว ชีวิตจะกลับมาเป็นปกติ และจะมีเงินเก็บสะสมเพียงพอที่จะใช้ในชีวิตประจำวันสำหรับตนเองและครอบครัวด้วย นายอำเภอหัวหินกล่าวในตอนท้าย
และวันนี้เราก็จะ จัดตลาดนัดเพื่อ หา สาเหตุนะครับมูลมูลเหตุของการเป็นหนี้แล้วก็ศักยภาพในการใช้หนี้ของลูกหนี้ แล้วก็ถ้าเป็นไปได้เราก็จะรวม หนี้ทั้งหลายเนี่ยให้อยู่ในสถาบันการเงินเดียวแล้วก็ได้ จ่ายดอกเบี้ยในอัตราที่ถูกต้องตามกฎหมายก็จะทำให้ลูกหนี้เนี่ยมีเงินเหลือ สำหรับเก็บสะสมแล้วก็ใช้จ่ายในชีวิตประจำวัน ตลาดนัดแห่งนี้วันนี้จัดเป็นครั้งแรกครับแล้วก็เราจะจัดทุกสัปดาห์ในการดูแลพี่น้องประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนส่วนกรณีที่มีการ ทวงหนี้โหดหรือว่ารุนแรงเราก็ได้จัดกำลังส่วนหนึ่งนะครับไว้รับแจ้ง สำหรับดำเนินการในในส่วนที่เกี่ยวข้องแล้วนะครับฉะนั้นวันนี้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นบรรยากาศของการ พบปะกับสถาบันการเงินนะครับเพื่อแก้ไขปัญหาหนี้ของ ผู้ที่มาลงทะเบียนนะครับวันนี้ได้รับความสนใจประมาณสักห้าสิบรายเราก็จะจัดอย่างนี้ไปเรื่อยๆทุกๆอาทิตย์นะครับจนกว่าจะหมด